สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ติดกันพลาครับ เดี๋ยวนี้เอาตัวนี้ มาตั้งโชว์ที่ร้านนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ SC Plaza สายใต้ใหม่นะครับ ร้าน Gunpla Village นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปที่ร้านแล้วไปเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับสำหรับคนที่สงสัยนะว่าต่อเป็นร้อยตัวมันอยู่ไหนนะฮะก็ตั้งโชว์ไว้ที่ร้านนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ นี่ เพียบนะฮะ นี่ เจอมุมนี้นะฮะน่าสนใจนะครับ สะพานเหล็กนี้แทบจะไม่ค่อยมีนะครับ customize Scene Base นะ อันนี้ water fill นะครับ ถุงยังใหญ่นะ แล้วก็ ตัวแรกเลย อันนี้ ช่วงแรกๆหาซื้อก็ไม่เจอเหมือนกันนะ นี่ Customize Scene Base อันนี้เบอร์1นะฮะ แจ๋วแล้วก็พวก part เสริมนะฮะ อ๋อนี่ก็เป็น Scene Base หิมะเนาะ Snow Field เนี่ยพวก part เสริมเนี่ย part ปืนนะครับ นี่พวก Action Base อะไรนี่เราคุ้นเคยปกติอยู่แล้ว ตรงนี้ก็พวก part เสริมต่างๆ ที่จะไม่ค่อยได้เห็นนะ อันนี้เป็น part มือนะครับ นี่ รู้สึกว่าเขาจะแยกเป็น part มือนะฮะ แล้วก็พวก part เสริมอุปกรณ์ นี่เอาไปแต่งเขา นี่ไง ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นนะ อันนี้มาเจอกันได้ครับ Gunpla Village นะ อันนี้มี part แบบนี้พวกหนามติดไหล่ นี่อยากให้กันดั้มมีหนามติดไหล่ใช้ได้เลย ขอดูของ โคโตหน่อยนะ อันนี้ถ้าใครอยากดูของโคโตนะครับ แจ้งน้องพนักงานได้ ที่มีถามกันนะครับ ก็อยู่ตรงเนี้ยเพียบเลย ราคาก็350แหละ350 700อะไรอย่างเงี้ย อย่าง part นี้ก็ซื้อ2ชิ้น เพียบเลยเป็นถุงนะฮะ มาค้นๆ มาดูๆเอานะ โอเคครับ เดี๋ยวก็จัดตัวนี้ไป frame arm นะ frame arm แล้วก็ทางร้านนะครับ สามารถโอนได้นะครับ ช่วงนี้ ก็มีสแกน QR code นะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับ ซื้อเสร็จก็เป็นใบกำกับภาษีด้วยนะครับ นี่มีชื่อผมนะฮะ แล้วก็มีเงินที่เสียไปนะครับ แล้วก็มีแต้มคะแนน ซึ่งแต้มคะแนนเนี่ย เอามาลดสินค้าได้นะครับ1แต้ม1บาทนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ใช้ในโอกาสถัดไปนะครับ อ่ะโอเค
ของพี่รีวิวพี่ซื้อแล้ว
ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะมี ของทางนอกร้านเนี่ยก็ จะเป็นในส่วนที่ตั้งโชว์ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ซีรีส์ยูนิคอร์นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Exia Avalanche นะฮะที่ต่อไปนะครับ H2 Magnum นะครับ แล้วก็ของ F91 นะฮะ นี่ ก็คร่าวๆนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆ SC Plaza สายใต้ใหม่นะฮะก็มาแวะเวียนกันได้นะครับสำหรับทางร้าน Gunpla Village นั่นเองนะครับผมสำหรับผมวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม